ค่ะสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้ก่อนตรุษจีนนะคะก็เรามองว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะคะโดยที่กรอบในสัปดาห์นี้ราคาทองคำต่างประเทศจะอยู่ที่ระดับ 1,600 เหรียญจนถึง 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะถ้าเกิดว่าดูเป็นเงินบาทก็อยู่ที่ระดับประมาณ 23,000 บาทจนถึง 24,000 บาทต่อบาททองคำค่ะก็คิดว่าน่าจะยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะคะเราเชื่อว่าในสัปดาห์นี้น่าจะเห็นการย่อตัวเล็กน้อยนะคะเพราะว่าหลังจากที่เปิดต้นมกรามาเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณเกือบ 5% ได้แล้วนะ 4% กว่าแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วขึ้นไปไม่สามารถทะลุแนวต้านสำคัญแนวต้านทางเทคนิคนะคะที่ระดับ 1,670 เหรียญได้เราก็เชื่อว่าน่าจะมีการย่อตัวเล็กน้อยแต่ว่าเราก็มองว่าภาพใหญ่จากนี้ไปน่าจะเป็นการย่อตัวเพื่อไปต่อนะคะลักษณะของราคาทองคำน่าจะเป็นในลักษณะของ sideway up ค่อยๆขยับขึ้นดังนั้นก็แนะนำนักลงทุนว่าโดยที่ถ้าเห็นจุดใกล้ๆประมาณ 1,600 เหรียญนะคะหรือว่าแถวๆประมาณสัก 23,000 บาทต่อบาททองคำแถวนั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่เริ่มสะสมได้เพราะว่าภาพใหญ่ปีนี้เราก็ยังมองเป็นขาขึ้นโดยที่จุดสูงสุดปีนี้เราคาดว่าน่าจะเห็นประมาณสัก 1,950 จนถึง 2,000 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณสัก 29,000 บาทจนถึง 30,000 บาทต่อบาททองคำสำหรับปีนี้ก็อย่างล่าสุดนะคะที่มีการ downgrade ประเทศในกลุ่มของยุโรปเองนะคะก็ทำให้ค่าเงินยูโรเองอ่อนตัวลงมาด้วยก็ประกอบกับราคาทองในช่วงสัปดาห์ ปลายสัปดาห์ก็คือวันศุกร์แล้วก็วันนี้ที่ผ่านมามีการย่อตัวลงมาบ้างก็เป็นจาก2ปัจจัยนะคะก็เป็นในเรื่องของแนวต้านทางเทคนิคแล้วก็เป็นในเรื่องของการอ่อนค่าในยูโรแต่ว่าในช่วงนี้อยากจะให้นักลงทุนหันมาสังเกตข่าวในเรื่องของ ราคาน้ำมันเป็นตัวหลักด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้วิกฤตของทางตะวันออกกลางเองก็ค่อนข้างส่งผลมากกับราคาทองคำจะเห็นได้ว่าในช่วง1เดือนที่ผ่านมาตอนนี้ราคาทองคำประมาณ7จนถึง 80% ได้จะค่อนข้างตามในเรื่องของราคาน้ำมันเป็นหลักนะคะสถานการณ์ความตึงเครียดของตะวันออกกลางก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองด้วยเหมือนกันแต่ว่ายุโรปเองก็ยังมีน้ำหนักอยู่แต่ว่าตอนนี้น้ำหนักที่มากอยู่ก็น่าจะไปทางของตะวันออกกลางค่ะตอนนี้เองสถานการณ์ที่ตึงเครียดก็จะทำให้ราคาน้ำมันเองมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ล่าสุดเองทางประธานาธิบดีของอิหร่านเองก็ออกมาบอกว่าถ้าเกิดทาง UN เองมีการเข้ามาบอยคอตเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือสร้างความตึงเครียดที่มากขึ้นก็จะมีการปิดช่องแคบในการขนส่งน้ำมันเองซึ่งเขาก็คาดว่าถ้ามีการทำแบบนั้นก็น่าจะทำให้ราคาน้ำมันสามารถปรับขึ้นไปสูงทะลุไฮเดิมที่เคยทำไว้แถวๆประมาณ150เหรียญ US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้เพราะถ้ายิ่งน้ำมันปรับตัวขึ้นสูงก็จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นสูงด้วยค่ะ ค่ะสำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะก็ขอให้นักลงทุนทุกคนนะคะมีความสุขกับการลงทุนแล้วก็ประสบความสำเร็จกับการลงทุนนะคะปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีมังกรทองนะคะโอกาสในการทำกำไรก็มากด้วยเช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะต้องศึกษาข้อมูลที่ดีนะคะ